ส่งงานครับ Honda CRV Gen สาม เครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับ น่าจะล้อ สิบแปด นิ้วนะ คันนี้ปลายท่อเดิม ไม่มี catalytic นะครับ หัวฉีดเดิมด้วยใช้น้ำมันโซฮอลเก้าห้านะครับคันนี้จัด remap ฮะ อ่า remap นอกสถานที่นะครับ ก็ มาจูนแถว ราชบุรีนะฮะเขาบวกค่าเดินทางนิดหน่อยนะครับผมบวกค่าเดินทางไม่แพง นะครับ อ่ะ จูนเสร็จแล้วนะครับเก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ <coughs> จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ เอฟ ไอ Band ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับสายเบนซินเวลาจูนเราต้องมีนะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆนะครับ จูนสดจูนถนนจริงมองไม่เห็นด้วยฮะ ไม่ได้จูนห้านาทีสิบนาทีเสร็จนะครับมาจูนรอบสถานที่ก็ ขนอุปกรณ์มาครบนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกันเปิดแอร์เหมือนเดิมไป สองจุดศูนย์ ไม่มีแคทนะครับ น้ำมันโซฮอลเก้าห้าด้วย ล้อสิบแปดนิ้วด้วยท่อเดิมด้วย โอ้ยหมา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  หมาหมานอนกลางถนน เป็นไง อย่างนุ่ม <laughs> อ่ะ ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ CRV Gen สาม สองจุดศูนย์ นะครับ ลองดูมีอะไรแตกต่างบ้างนะครับอัตราเร่งเป็นยังไงคันนี้ก็แก้ตัวสั่นให้ด้วยนะครับ โรคประจำตัวของ CRV เขานะครับเครื่อง สองพัน สองพันสี่ ก็เป็นนะฮะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูกันว่าคืออะไร นะครับ โอ้ทำไมคันนี้รอบลอยจัง ต้องมีไปทำอะไรกับ ลิ้นปีกมาแน่เลย อ่ะไม่ใช่ ค่าที่ผมจูนไม่ใช่ค่านี้นะครับ โอเคเดี๋ยว reset ลิ้นให้ นะครับ อ่ะ ก็แก้เรื่องตัวสั่นด้วยนะครับ ก็ P-Tuned จูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็ ต่างจังหวัดก็มาครับ บวกค่าเดินทางไม่แพงนะครับผมบวกค่าเดินทางไม่แพงจริงๆนะฮะ อ่ะ แล้วก็หน้าอู่อยู่เสรีไทยเจ็ดสิบสามนะครับอยู่หน้าปากซอยนะครับ ให้บริการ service maintenance Honda ทั่วไปนะครับส่วนอีกที่หนึ่งคือลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ ที่นี่ให้ รับแต่จูนรถอย่างเดียวนะครับ Service Maintenance ที่คลองเจ็ดผมไม่ได้รับนะครับ แล้วก็ติดตามได้ทั้ง สาม ช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับ แค่พิมพ์ P จูน Remap Honda ก็เจอทั้ง สาม ช่องทางเลยนะฮะ ก็วันนี้ส่งงานครับสำหรับ CRV Gen สาม สองจุดศูนย์ นะฮะ remap นอกสถานที่นะครับ น้ำมันโซฮอลเก้าสิบห้า นะครับ แก้ตัวสั่นด้วย เดี๋ยวผมจะแก้ลิ้นลอยให้ด้วยฮะ น่าจะมีไปเล่นกับลิ้นมานะครับ โอเค ก็ส่งงานครับ ขอบคุณครับ